กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
โอเค
วันนี้เราอยู่ในเกม Dragon Adventure ตอนนี้ผมก็มาตั้งไข่ดอนแล้วนะ จาก ที่ผม 5,000 เงินผมเนี่ย 5,000 กว่า
เขาเรียก
เหลือ
พี่ยังไงครับ
2,400 จากการไปซื้อวัตถุดิบมาคราฟหม้อ หมดไป 3,000
คิวเสียงเป็นไรอ่ะ
อะไรนะ
เสียงคิวเป็นไรมันดูแบบ
พี่ป๊อกครับ
กระตุกกระตุกอะ
โอ้ดูไลฟ์พี่ครั้งแรกครับสวัสดีครับ
ก็ไม่นี่
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สวัสดีครับน้องเอครับสวัสดีน้อง
โอ้ย นี่คือที่ผมมาแล้วนะที่ผมบอกไป นี่คือ
ที่แดกกันแบบ
นั้นที่ผมเพิ่งได้มาวาดเมื่อวานใช่ไหมจากคลิปที่แล้ว
ตอนนี้ดาดฟ้ามันตึงมากเลยครับ รอบที่แล้ว
เมื่อเป็นตัวสายฟ้าผมอัพเวลตันแล้วนะก็เป็นอย่างนี้เลยเป็นผีเสื้อเดี๋ยวบินให้ดู
ดาดฟ้า แล้วดาดฟ้าตก
นี่ เอาการบินก็เป็นอย่างนี้นะ
บอกก่อน
แต่เสียงคำรามก็คือ เนี่ยเสียงคำรามอ่ะมันสลับกันมาก
ขอ
เสียงคำรามของตัวเนี้ยมันต้องเป็นในตัวนี้ ส่วน เสียงคำรามของไอตัวนี้ มันต้องเป็นของตัวนู้นผมก็งงเหมือนกัน
ขอลงแบบพี่ได้ไหมครับได้ครับได้ครับแต่ต้องเข้าเซิร์ฟมาเองนะ พี่ไม่ดึงใครเข้าเซิร์ฟนะครับต้องเข้าได้แบบ
เอ้า
วัดสเมียนอีก1 นาทีแล้วนะ
สวัสดีคนดู700คนเลยนะครับ
ว่าคลิปตอนนั้นที่ผมอัดอยู่อ่ะพี่ผมโทรมา
คิวอยู่ไหนอ่ะ
ผมเลยต้องอัดใหม่อยู่บ้านตัวเอง
วันที่ฝนตกเนี่ย ไม่รู้ว่าไฟดับ
หมายถึงในเกม
ใช่ไงอยู่บ้านตัวเอง
แต่วันนี้บ้านน่าจะตกประมาณนี้
ไปอยู่บ้านไหนเนี่ย อ่ะนี่
พี่ครับผมอยาก ได้ชื่อพี่ในเกมนี้เหรอพี่ชื่อ9598
พี่บินออกไปละกัน
ชื่อในเกมชื่อ9598ครับ พี่ไม่ได้รับเพื่อนแล้วนะ แอดมาก็ไม่ได้รับเพื่อนนะครับมีคนแอดพี่มา
ยา
ประมาณ20,000กว่าคน20,000กว่าคนยังไม่ได้รับใครเลยเหรอ
อยู่นี่ ด้านหลังเนี่ย
พี่ได้โยรู้หิวหรือยัง
นี่ อันนี้ บินเข้าไปเลย
ว่าพี่ใกล้แบบว่า อุ้ย
บินเข้ามายัง
อุ้ยขอบคุณเจ้าสัวศักดิ์สิทธิ์ครับผม
คิว
ขอบคุณมากๆครับผมไม่รู้ว่ามาแล้ว
นะ
ขอบคุณ
ไททัน
นะขอบคุณ
ตอนนี้ครับไข่ก็ใกล้ฟักเสร็จ7 ฟองแล้วนะ
มาลาบุรีครับ
ทำไมเอามาเยอะจังอะ
จากจังหวัดสระบุรี
จากการหมดไป 3,000 กว่า
โอ้ยเสียงเต้นแรงจังวะ
เอ้ยไอหัวล้าน <laughs> เอ็งมันหัวล้าน
ไม่ล้าน แค่โน้ต
แต่ มีเงินเป็นล้าน <laughs> มานี่มานี่ นี่คือนอนที่ผม นี่อัพเวลตันแล้วนะ นั้น น้องโตแล้ว หน้าน้องก็
คิว คิว เมื่อวานคิวตกใจที่ได้ธาตุปีศาจใช่ไหม
ใช่แต่พ่นมา
ไม่คิวคิวฟังก่อน คิวไม่ต้องตกใจเพราะตัวพี่ออมเป็นธาตุปีศาจ
ไก่
ไม่ถ้าธาตุปีศาจใช่ไหมมันมาผสมมันจะได้ธาตุปีศาจ
นี่ อาจจะมาลุ้นเลย7 ฟองนะฮะ ฟองแรกมา ไม่รู้ตัวอะไรนะฮะ มา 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 แล้วก็อีกตัวเลย ดูจากสีน่าจะเกลือน่าดู ธาตุไฟ ธาตุเกลือธาตุไฟธาตุไฟ
คิวคิวไปโลกผมได้ยัง
ยังเลยมั้ง
พี่ไปได้
โอเคครับ ตอนนี้เราเกลือหมดเลย ยาย ขอไข่วิทนาการอันนึง
ไข่ธนาคาร
ไข่รวมพลังอ่ะ
นี่เหรอไข่สุดพลัง เกมมีด้วยเหรอ โอ้ย
นี่
คิวคิวรออีก5
ไม่รู้ว่าต้องใช้ตัวอะไรอะ
พี่ต้องรอก่อนตะกี้พี่เพิ่งใช้ไป
อ๋อก็สามารถ เกลือหมดเลยนะครับผม แต่เนี่ยผมว่ามาเป็นท่าทะเล
คิวพี่เปลี่ยนธาตุของตัวไททันมา
ไหน
ดูดิ สีฟ้าแถมเป็นธาตุน้ำ
จี้
ฟ้าสีอย่างเนี้ย
ฟองสบู่
Water
ลอตเตอร์ ลอตเตอร์
อะไร water นั่นมันล็อบสเตอร์
แรปเปอร์
แรปเตอร์หรือเปล่า
มีใครรวมพลังมา
แป๊บนึงเสียเวลา 4 นาที
เนี่ยครับน้องตัวเนี้ยผมไม่รู้คือแบบว่าอะไร งั้นผมจะเอาตัวนี้ครับ เก็บไปก่อน แล้วพาน้องตัวนี้ออกไปเดินเล่น เนี่ยมันธาตุอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันน่าจะเป็นมังกรนะ มังกรเลย อุ้ย ธาตุหญิงเหมือนกันนะ
ธาตุอะไรนะ ธาตุอะไรนะเกียว
ธาตุพี่อมสองธาตุหญิงหรือมีแค่ธาตุหญิงเหมือนกัน ตัวนี้ ขึ้นมาบนไหล่แล้ว เอาอะไรให้มันกินดีไหม งั้นพาตัวนี้ออกไปเดินเล่น ไป
พี่ออมนี่แค่
เดี๋ยวพาน้องตัวนี้ไปเดินเล่นนะครับผม เย็บเย็บเย็บ วู้ วู้วู้ เก็บ เวล2แล้ว ให้ปิดคลิปเลยไหม
ทำไมไวจัง
<laughs> ไวเหรอ <laughs> ก็พี่ไอซ์โทรมาไง ไม่เลยไวอ่ะ เอา10กว่านาทีป่ะ
20
20เลยเหรอ โอ้ฮะ น่าจะยาว ยาวหน่อยนะ ตก ตรงนี้ ตรงนี้
เข้าประตูไม่ได้ตัวใหญ่ไป
โอ้ย พี่ไอ้หนูเจอสี่ปีก
จริงเหรอ
ใช่ มันมุดมาในถ้ำแล้ว เจอสี่ปีกอะมันเหมือนแบบว่า ปีศาจ สีดำด้วย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ดิ สี่ปีกในสี่ปีกเนี่ย ไอ้สี่ปีกเอ็งมันทำอะไรตรงนั้น เนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะ มุดล่องเข้าไปเร็ว
ถ้าเป็นไททัน
โอ้โห โอเค ไปหาไข่ไหม
เราไม่ได้
หมายว่าถ้ามันไว้ก็ไปหาไข่ไป
อีก1 นาทีคิว
อะไร อ่าครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาไข่อีก7 ฟอง
คิวไปโลก6ได้ยัง
โลกหกเหรอไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวไปดูแป๊บ
โลก6พี่หาจุดเกิดไข่ไม่เจอสักฟองเลย
ไปได้แล้ว
อย่าไปคิว แมปอย่างงงอะคิว
จริงเหรอเป็นหิมะ
ใช่มัน เป็นหิมะแมปงงมาก
แปลว่าจะมีหิมะตกว่างั้น
ไม่คือแบบมันมีหิมะแล้วมันมองอะไรไม่ค่อยจะ ได้ไงเพราะไอ้รางมันเรืองแสงเหมือนกัน ขึ้นอยู่สูงๆมันก็มองไม่ได้
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
ขนาดที่ใช้ตัวบินไว12พี่ยังหาไม่เจอ
ไม่เป็นไรภารกิจของเราในวันนี้คือตามหาไข่โลกหก ตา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 
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่
โลกหกนี่ก็ยากเกินใช่ไหม
แมปคิวลองเทรดมาดิ คิวเทรดมาเทรดมาเทรดมา
โอเคเดี๋ยวเทรดไปเดี๋ยวเทรดไปน้องชาย <laughs> ไม่ใช่น้องชายพี่ชาย เอ้ยไม่ใช่นี้ <laughs> ผิดอัน นี่นี่ นี่นี่ กดแล้วอ่ะ อะกึบอะกึบ
ผสมออกมามันจะได้ธาตุปีศาจ
โอเคเราได้ไข่ใบนี้มาแล้วนะ
คิดว่าได้ธาตุปีศาจปะ เพราะตัวพี่เป็น
หรือว่ามันจะสุ่ม
ไม่ตัวพี่เป็นธาตุปีศาจ
ไปเข้าประตูแห่งความว่างเลยไก่โพน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม
เกียวพี่มีตัวเรืองแสงสะเอ้ยประมาณ4ตัวมั้ง เอ้ยไม่ใช่ 4 5ตัว
มาไม่ตรงนี้ ไม่ต้องตั้งตรงกลางเลยละกัน ยำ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  มันมังกร
พี่มีตัวเรืองแสงหลายตัวแต่เป็นตัวไม่ดีเลย
ตัวเรืองแสงหลายตัวแต่ไม่ดีเหรอ
ใช่
ไม่เอาไปขายอ่ะ
มันไม่ค่อยจะมีใคร
เนี่ยหนูจะเอาตัวที่หนูไม่ใช้แล้วไปขาย
ขนาดเป็นตัวของโลกเจ็ด
ตัวของแอลที่หนูเพิ่งไปเปลี่ยนที่ไปเปลี่ยนสีมาเนี่ยแต่ไม่ใช่ นักล่า03เนี่ย
แล้ว01ไม่ใช้แล้วเหรอ
01ก็ใช้อยู่นะ
คิวออกมาดูพี่พี่จะรวย
01หนูเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน คอนเท
01ใช่ไหม
ใช่ เท่ดี
ส่วนพี่ไม่ได้ใช้ก็ลบเลย
ฮะ
จะเอาไปขายมันก็ไม่มีใครซื้อ
คนที่ชอบสะสมก็ซื้อไปเถอะ
แต่มันคงไม่มีหรอกคิวส่วนไหนเขาก็ไปได้หมดแล้ว คิวลองจำ จับพี่ให้ทันเปล่า แบบออกไปอ่ะ
จับเหรอ
ตามพี่ โอกาสน้อยมากเลยที่จะตามทัน
เออ งั้นหนูตัวใช้ตัวบินเร็วอันนึงแล้วกันนะ
เพราะมังกรพี่บินไวแถมตัวเล็กด้วย
หนูจะใช้ตัวบินเร็วที่หนูว่ามันคิดว่าน่าจะเร็ว
เพราะมังกร เรื่องของคิว
เอาวันนี้เลยเจ้าหมาป่าขนนกมา สีสวยมากอะพี่ไอ้ มันเป็นสีที่หนูชอบมากอีตัวนี้ มันเป็นสี <laughs> ฟ้าอ่อน รังแสง ยา อันนี้เราผ่านมากี่นาทีแล้วพี่ไอ้
ไม่รู้
น่า10 นาทีแล้วแหละ
นี่มังกรสิงโต
ฮะมีมังกรสิงโตด้วยเหรอ
โนสิงโต
ใช่มาดูมังกรหนูสิ มันไม่เหมาะสมกับเป็นมังกร มันเป็นผีเสื้อ
ไหนเอ้ยอ้าวคิวอยู่ไหน
<laughs> ออกมาแล้ว
คิวออกพี่เข้า
<laughs> ฮะ
จริง แต่แกพี่เข้าปุ๊บพี่เห็นคิวเดินออกไป คิวพี่เกือบเข้าไปแล้วพี่
โอ้โหไม่ใช่เล่นจนเวลาหมด
นักล่า07เอาบัง เราต้องเอาบังอย่าไปยอม
นักล่า07นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะตั้งมั่ว <laughs> คิดชื่อไม่ออก คิดชื่อไม่ออกครับทุกคน sorry sorry sorry
มันตั้งชื่อแบบนั้นไงอะคิว
หึ
แบบ ต้องมีศูนย์เหรอ ไม่คิวพิมพ์นักล่า04อะไรไม่ได้
อย่างฟ้ายังพิมพ์ได้เลย
อะไรนะ
ฟ้ายังพิมพ์ได้เลย
อันนั้นไม่ได้พี่พิมพ์
ใครพิมพ์
ฟ้าพี่ก็พิมพ์ไม่ได้พี่พิมพ์อะไรไม่ได้
กดที่ชื่อสิ
มันเซ็นเซอร์
หนูจะลองตั้งชื่อว่า
ทำไมพ่อคิวเยอะจัง คิวมาทำอะไรอ่ะ
เนี่ยหนูตั้งชื่อว่าฟ้ายังได้เลย <laughs> เนี่ยฟ้า
พี่เขียนไม่ได้ เขียนไม่ได้สักอย่าง
กดที่ชื่อมันสิ
เกลพร้อมจะบินตามจับพี่เปล่า
บอ <laughs> ยังไงไม่รู้จับไม่ใช่ มาลุ้นกันนะครับไข่ใบสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา ตัวแรก เป็นสีชมพู ไม่ใช่เป็นสีชมพูเพศผู้นี่ก็ไม่เอานะ
คิวพันอะไร
ไหนวะ อยู่ไหนอะ
พันอ่ะพัน คิวได้พันอะไร
อ๋อนี่ดูหาไม่เจอว้าว ว้าวมันช่างเป็นตัวที่
พันคิวขึ้นต้นขึ้นด้วย ค่ะ พันคิวขึ้นด้วยว่า
เนี่ยหนูได้ธาตุใบไม้มา
ไม่ที่คิวได้อ่ะมันพันขึ้นต้นด้วย พัน
ธาตุใบไม้เหนื่อยใจเอานี่ ปิดคลิปเลยไหม ปิดคลิปเลยเปล่า เอ้ยเดี๋ยวไปไม่รู้วิ่งไล่จับก่อน
แต่คิวได้ถ้ามาดู
ไหนไหนไหน
เนี่ย คิวมาดูดิ
ไหนไหนไหน ตัวนี้ไอ้ ขอได้ไหม อยากได้
มันเป็นตัวไอ้นั่นอ่ะมันเป็นตัวเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้นแต่เป็นสี
สายพันธุ์
เรืองแสง ไปวิ่งไล่จับกัน วิ่งไล่จับรอบนึงแล้วจะไปเลยใช่ไหม
แป๊บขอเด็กน้อยออกก่อน
ว่าแต่ผมยังไม่ได้ทำไอ้นี่เลยนะ แจกผล EP 2เพราะเงินไม่พอผมไม่ได้ฟาร์มเลย
ตังค์ไม่ได้พอตังค์ไม่พอ มีที่ออกตี้เปล่าหรือไม่ออก
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องใช่เปล่า
ไม่ต้อง
เร็วมา
1 2 3ไป
นับ 3
วิ่งเลยจับ
ครับอย่าเพิ่งอยู่นี้ก่อน3 2 1ไป
ไป โอ้ไวมาก เอามาจากใครอ่ะ
เปล่าซื้อจากพี่อองมา
ซื้อได้เหรอ
เขาขายแค่ 5,000 กว่า
ถูกมากมาก
พี่อองมีแต่ไม่รู้นะเอาจากโลกเลย ซิว
โหไม่ทันเลย
ว่า
นี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ย โอ้โหมาหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้เวียนหัว ย้ายไอ้น้ำอ่ะ ไอ้น้ำสีเขียวมันหาจากไหนอ่ะ
น้ำสีเขียวไหน
เนี่ย
โอ้ฟิวอย่าทำเปลือง เปลืองของ
จะมาเปลี่ยนสีสักหน่อย
อย่าทำมันเปลือง มันใช้ของเยอะมากกว่าจะได้5
ปิดคลิปเลยเปล่า งั้นปิดคลิปเลย ไป
ว้าว
ปิดคลิปตรงนี้เลย ตรงนี้แหละไม่มีอะไร เดี๋ยว
เลยเดี๋ยวพี่เปิดลง
ลงไม่ได้
เลย
มาตรงนี้สิ
เดี๋ยวปิดเลย
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันตอนเย็นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันตอนเย็นนะทุกคนบ๊ายบาย